สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมษนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบวงกว้างนะคะ ดังนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะจ๊ะ แล้วก็ความรักของชาวราศีเมษท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้เปิดผ่านคลิปนี้ไปนะ เพราะเดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจนะคะสำหรับคนโสดเองนะคะ จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนั้นเดี๋ยวคุณไปดูคลิปนั้นนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ราศีเมษนะคะนะมาดูกันซิว่าคนมีแฟนเป็นอย่างไรนะ คนโสดอีกคลิปหนึ่งนะ <laughs> ไม่ต้องมารอดูคลิปนี้นะจ๊ะ มา ตัวตนของเรานะคะได้เป็น อัศวินเหรียญนะคะ ก็อาจจะไปสนใจเรื่องการลงทุนนะ การทำมาหากินการลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไปโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเราเองอาจจะเริ่มที่จะนิ่งนะคะ ค่อยๆค่อยๆทบทวนหรือค่อยๆคิด คือจะไม่ทำอะไรที่ผีผามนะคะ ที่เป็นเหมือนว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ออกไปแล้วมันจะเกิดผลเสียอะไรที่เกิดขึ้น ประมาณนี้เนาะ ที่ผ่านมาเองนะ เราอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ 7ถ้วยนะ มีเรื่องให้คิดเยอะ นะ อาจจะฟุ้งซ่านไปหมดหรือบางทีบางคนอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่งอกขึ้นมาเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ รวมไปถึง7ถ้วยเนี่ย บางทีถ้าเกิดเราไม่คิดเรื่องแฟนเราเยอะนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมี choice ใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณเลือก หรือให้คุณพูดคุยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รวมไปถึง passion ของคุณเนี่ยนะ สิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ในเดือนนี้เราอาจจะไปโฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นในบางส่วนนะคะนะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนาะที่ คนราศีเมษอาจจะไปโฟกัสนะคะ ทีนี้ ในสถานการณ์เดือนธันวาคมนะคะ ได้เป็น5ถ้วยนะคะ จะมีบรรยากาศนะ สถานการณ์ที่เผชิญหน้าเราเนี่ย นะ มันหมายถึงว่า เขาเรียกว่าสถานการณ์หลักๆที่เราได้เจอนะ ก็คือ5ถ้วยจะมีเรื่องราวของการเสียความรู้สึกนะคะ การ move on ไม่ได้นะ การปล่อยวางไม่ได้นะ การยังติดค้าง อยู่กับเรื่องราวที่ทำให้เสียใจนะคะ อาจจะเป็นความผิดของใครนะคะ หรือใครบางคนคนนั้นนะ อาจจะทำอะไรให้เราเสียใจก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้นะ เราจะค่อนข้างที่จะจมอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น แล้วมันจะทำให้เราเหมือนไปต่อไม่ได้ในเรื่องราวของชีวิตด้วยหรือเปล่านะคะ นะ ก็อาจจะมีโหมดนั้นขึ้นมานะคะ แต่ทีนี้คนภายนอกมองเราว่ายังไงนะ ราศีเมษเองอาจจะมีเรื่องงานที่เยอะนะคะแล้วก็บางอย่างเองเราอาจจะ รู้สึกว่ามันปัญหาเยอะเนาะ อาจจะมีคนเข้ามาเนี่ยที่มาสร้างความหงุดหงิดใจนะคะหรือมาให้งานอะไรคุณเยอะนะคะรวมไปถึง บางอย่างบางคนคนหมู่มาก ความไม่ลงตัวที่เกิดขึ้นนะคะความขัดแย้งวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนะคะนะแล้วก็ราศีเมษเองอาจจะดูเป็นคนหงุดหงิดนะคะนะแล้วก็เหมือน ทำอะไรในเดือนนี้นะทำอะไรแบบบางทีเราจัดตารางงานอะไรไม่ได้นะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบวุ่นวาย นะคะ ก็เลยพานจะแบบหงุดหงิดง่ายได้ด้วยเช่นกันนะคะเดือนนี้บางทีสิ่งที่เข้ามามันก็มาสร้างความหงุดหงิดให้คุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะในพลังงาน แล้วก็นะคะสถานการณ์ที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยได้เป็น Hierophant นะสำหรับความรักเองนะคะก็จะอยู่ในโหมดของการใช้สตินะค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็แลดูจะเป็นผลที่ดีมากกว่านะคะบางคนอาจจะมีแฟนที่อายุมากกว่าหรือเขาจะสนใจในโหมดของวิชาการนะคะตำรับตำราที่เยอะขึ้นนะคะหรือบางทีคุณอาจจะ แฟนคุณเนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาที่ดีๆอะไรกับคุณก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะในใจของเรา Justice นะเรากำลังเลือกนะคะตัดสินใจเลือก อยู่นะ ไม่รู้เลือกอะไรแหละ <laughs> นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรหรือเปล่าเอกสารสัญญาหนังสือสัญญารวมไปถึงเรื่องจดทะเบียนหรือเปล่าหรือเรื่องการที่จะตกลงปรงใจซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะรวมไปถึงอาจจะกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับคนของเราอยู่ก็เป็นไปได้นะคะว่าจะเอาอะไรยังไงประมาณนี้นะแล้วก็เป็น9ถ้วยที่เกิดขึ้นนะคะเราเลือก อะไรที่มันสร้างความสุขให้เราอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสบายนะเราจะเลือกสิ่งนั้นนะคะนะ9ถ้วยนะคะคุณจะได้เจอผู้คนมากมายนะมีคนเข้ามาห้อมล้อมคุณมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ นะโดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องหาใครเลยนะคะ เราจะอยู่ในโหมดนั้นนะคะ แล้วก็มันหมายถึงความสุขเนาะ ความสุขที่จะมีเข้ามานะคะดูจากหน้าไพ่แล้วใช่บางอย่างมันอาจจะมีเรื่องราวของการที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะแต่เหมือนว่าในตัวของแฟนของเราอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็ตัวเขาเองก็ยังแคร์เราอยู่นะคะรวมไปถึงตัวเราเองนะอาจจะมีความรู้สึกโฟกัสเกี่ยวกับเขาเยอะนะคะ ด้วยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยราศีเมษอาจจะไปปาร์ตี้หรือไปทำงานเยอะเป็นพิเศษนะทำให้แฟนของเราเนี่ยรู้สึกน้อยใจได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาก็จดจ่ออยู่กับเราไม่ใช่น้อยนะคะทีนี้จุดอ่อนได้เป็น Six of Swords นะคะ บางที จุดอ่อนเนี่ยบางทีมันหมายถึงเราอาจจะปล่อยวางอะไรไม่ได้หรือเราอาจจะเร่งในเรื่องของเวลาหรือการแก้ไขปัญหามากเกินไปหรือเปล่านะคะเหมือนเราใจเย็นไม่พอนะคะมันเลยทำให้เกิดปัญหาเนาะ5ดาบเกิดขึ้นเอ้ยไม่ใช่สิ5คทาเกิดขึ้นนะการทะเลาะการขัดแย้งการเกิดขึ้นแล้วก็ justice นะคะนะก็ เริ่มที่จะ ตัดสินอะไรแล้วนะคะเริ่มที่จะเอาเหตุผลมาคุยกันมากกว่านะที่จะใช้ความเห็นอกเห็นใจกันนะคะในตัวของ Six of Swords เนี่ยสำหรับบางคนเดินทางบ่อยหรือเปล่านะคะอาจจะมีเรื่องงานอะไรอย่างนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะก็อาจจะทำให้เหมือนเป็นประเด็นระหว่างเรากับเขาก็เป็นไปได้นะคะหรือระยะทางเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องราวของหัวใจระหว่างคุณกับเขานะคะมันอาจจะเป็นเมนหรือมันอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่คุณกับเขากำลังจะตัดสินกันโดยเฉพาะตัวคุณนะคะกำลังจะตัดสินว่าคุณจะเอายังไงกับคนคนนี้ดีนะคะข้อสรุปได้เป็น Six of Wands ราศีเมษจะไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่านะเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะดูดีเนาะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานนะคะมีคนห้อมล้อม FC แฟนคลับเยอะด้วยนะคะนะแฟนเราก็อาจจะเงาๆอยู่หรือเปล่านะคะรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์นะถ้าคุณยังไม่ได้เลิกกันนะมันหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวมาเปิดไพ่เพิ่มนะคะถามให้นะราศีเมษนะความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ Page of Cups นะคะ9คทานะ5คทานะคะเป็นใบนี้เลยนะ3ดาบนะ เดือนนี้นะคะ เดือนนี้มันอาจจะมีปัญหากันอยู่เนาะอาจจะมีเรื่องราวของความไม่ลงตัวกันเกิดขึ้นนะคะ เราก็อยากจะง้อเขานะคะ เราก็อยากจะง้อเขาเหลือเกินนะคะแต่ว่าทางนู้นก็เหมือนมีปมอยู่ในใจอยู่เหมือนกันเนาะยังกล้าๆกลัวๆกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอาจจะมีเรื่องผิดใจเรื่องทะเลาะกันนะคะแต่เขาก็ยังไม่ไปไหนเนาะเขาก็ยังคืออดทนอยู่อะยังอยู่นะคะนะเรากับเขายังไม่ลงตัวกันเนี่ยอาจจะเคลียร์เรื่องงานหรือเรื่องตารางเวลาไม่ลงตัวกันหรือบางทีทัศนคติความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะมันเกิดข้อขัดแย้งข้อหงุดหงิดการทะเลาะที่เกิดขึ้น3ดาบนะก็ยังอยู่ในหมวดของ การรู้สึกบาดเจ็บอยู่ในใจนะคะความเสียใจที่เกิดขึ้นนะความ เขาเรียกว่าดราม่ามันยังตราตรึงอยู่ในใจเรานะยัง move on ไปต่อไม่ได้นะคะในความรู้สึกเหล่านี้นะคะก็ สู้ๆนะคะทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูความรู้สึกฝั่งนู้นที่มีต่อคุณสินะคะตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะชาวราศีเมษนะคะแฟนของคุณนะ The Star นะคะ สี่คทานะคะ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย เขาก็คิดว่าเราเป็นแฟนเขาอยู่นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่า คือการบางทีเขาก็อยากจะกลับเข้ามาหาเรานะ กลับเข้ามาพูดคุยหรือกลับเข้ามาเคลียร์ปัญหาอะไรกันนะ แต่ทีเนี้ยเวลากลับเข้ามาเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะคะ ตรงนี้เนาะอาจจะด้วยอารมณ์ที่แรงหรือว่าคำพูดเนี่ยอาจจะเบรกไม่ทันนะคะ แต่ก็คุณก็ยังรักเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ยังหวังที่จะหวนคืนกลับมาเนาะมันมีหนึ่งถ้วยด้วยเนาะความรู้สึกแล้วก็มี The Star เกิดขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะมีการห่างไกลกันเกิดขึ้นแล้วนะพักเบรกเรื่องหัวใจเยียวยากัน นะคะ เขาอยากเคลียร์ปัญหานะ แต่เขาก็รู้นะว่า เวลามาคุยกับเราทีไรชอบทะเลาะกันนะคะ ทีนี้ มาดูไพ่ Oracle นะคะ ว่ายังไงนะคะ เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ราศีเมษที่มีแฟนแล้วนะคะ To the Sea นะคะนะคล้ายๆกันเลยนะ Six of Swords กับ To the Sea นะคะ ร่องเรือไปหารักนะคะ <laughs> ก็คือเดือนนี้เอง ในสภาพบางอย่างเองเราก็ต้องปล่อยไปนะคะ ให้มันเป็นไปตามกระแสนะที่พัดพาไปนะคะ รวมไปถึงความรู้สึกอะไรของเรานะคะ บางอย่างก็อย่าไปติดค้าง อย่าไปจมกับมันนะ บางเรื่องผ่านไปแล้วก็ขอให้ปล่อยไปผ่านไปนะคะนะ แล้วก็เหมือนให้เราเดินหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตของเรานะคะ ในโหมดใหม่ๆ อย่าไปจมกับเรื่องราวความเศร้าเหล่านั้นนะคะนะแล้วก็รวมไปถึงการเปิดใจ การเต็มใจที่จะเข้าสู่สังคมใหม่ๆนะคะ การเหมือนเขาเรียกว่ามีโฟกัสในวันข้างหน้านะมากกว่าที่จะไปจมกับอดีตหรือข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ เป็นการที่เราก็บอกว่าอย่าไปฝืนนะคะ อย่าไปฝืนการไหลในตามธรรมชาติเนี่ย การปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย อย่าไปฝืนนะคะ ยิ่งฝืนเราก็จะยิ่งเจ็บปวดหรือยังเสียใจนะ ถ้าไปติดค้างนะคะ ตรงนี้ ก็เหมือนว่า เดือนนี้คุณอาจจะมีการเดินทางเยอะด้วยก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าเดือนนี้คุณจะเริ่มปล่อยให้ชีวิตคุณเป็นไปตามกระแสละนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะนะ ก็จะเดินหน้าละ ชีวิตจะเดินหน้าประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คำแนะนำจาก Oracle นะคะว่ายังไงนะ Higher Power นะคะ ไม่ว่าเขาเรียกว่า มันมีพลังที่สูงกว่านะอะไรที่มันเหนือกว่าที่คุณคาดคิดอะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อทางเรื่องจิตวิญญาณเรื่องส่วนลึกของจิตใจอะ วิญญาณเขาเรียกว่า อาจจะเป็นแบบเนื้อคู่กันก็ได้นะ อาจจะเป็นเหมือนมีบุญมีกรรมสัมพันธ์ที่ตามกันมานะคะ ที่เชื่อมต่อแล้วก็ สามารถที่จะ connect กันได้เรื่อยๆนะคะ แต่บางช่องสัญญาณเองมันอาจจะขาดการ connect กันเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึง สำหรับคนนี้เราอาจจะไปอ้อนวอนขอมาจากที่ไหนหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นตามที่คุณได้ออเดอร์ไปได้ไปขอไปเนี่ยที่เขาส่งมาให้นะคะ แล้วก็ในการตัดสินใจในช่วงในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดหรือจะทำอะไรเนี่ยที่คุณไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของคุณมาแล้วเนี่ย Hierophant นะคะ เนี่ยพระสังฆราชอันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ นะเราก็อาจจะมี back เป็นผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ยังอยู่ข้างเรานะคะนะแล้วก็ ตรงนี้เขาบอกให้ใช้สติเนาะ นะแล้วก็ในสิ่งที่เราทำหรือตัดสินใจอะไรไปเนี่ย ขอให้เข้าใจว่าคุณยังมี มันคือ คุณจะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับ การตอบรับนะในสิ่งที่เราคิดหรือในสิ่งที่เราทำหรือในสิ่งที่เราพูดนะคะ ตรงนี้นะคุณมีพลังอยู่ในตัว นะคะ ซึ่ง มันเหนือกว่าที่คุณคิดอยู่เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบนี้มันหมายถึงการที่เราเชื่อมต่อกับคนของเราด้วยนะคะนะคุณต้องมีส่วนร่วมกับการ ทำในครั้งนี้เขาเรียกว่าคุณต้องมีส่วนร่วม กับพลังในครั้งนี้ด้วยนะเพราะว่าคุณเป็นตัวต้นชนวนนะคะ ดังนั้นคุณจะละเลยปล่อยทิ้งขว้างให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมอะไรเงี้ยจะปล่อยเลยตามเลยมันไม่ได้นะคะ บางทีเราก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในจุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ action มัน Stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance นะคะ นะก็เหมือนให้เราคิดบวกมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วก็ คล้ายๆเหมือนให้เรามั่นใจนั่นแหละนะมั่นใจในชีวิตของเราแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ดีๆที่จะต้องมีเข้ามาหาเรานะคะนะแล้วก็ในการมองโลกในแง่บวกหรือ สร้างแต่รอยยิ้มเนี่ยความสดใสเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์นะที่ดึงดูดให้ ใครหลายคนเนี่ยสนใจในตัวเรานะคะรวมไปถึงการนำพาซึ่ง เรื่องราวของหัวใจเนาะความรักความโรแมนติกที่มันจะฟื้นคืนกลับขึ้นมานะคะโอเคขอบคุณชาวราศีเมษ คนที่มีแฟนแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ